ทั้งค้องทีมทั้งมอไททีมอลักขานไว้เนาะบเพนีแหมไปตัวร้ยังใหม่เินจ่มงรป้งะเอด้อาวเมาแล้วมนโนจอดลกลอกดหนาตาแลวเดี๋ยวนี้โดนโว่แอกาอะไรวองเนียปัญาแล้วมรกดเทั้แก่ ป้าเขาจะกินปลาน้อยเขาให้กินปลาใหญ่เจ้าไปกินปลาน้อยเออเอไปกนาากบอกนะัแวมันไปไรนไปเอ

อิ่มแน่ิใช่แล้ว่ใช่บใช่เห็นบ่แต่คนเาไปเสียงเดียวเะดูไปกินเ้่ที่งดนาอยากวนะเคไม่ตะกานะบอกแล้วมีมียาเค็า้เคเ็ฟงเคเ็เคม็เไ เดี๋ยวพุงกันเดี๋ยวะเดี๋ยวเปนวาวพุงาวนะเดีปลืกเปเืต้ยึอนะเชิญดูทาง่กันด้ยึไเทางเมื่อทางนั้นลัดติปนั่นเลยเพื่อพายปเดีเดอทางมือทางนันเาเ๋ไหมี่นี่นี่ตรงไทาง ขึนเนี่ขเนย่าคามาปีไปเอาป้าบอเราเาิโช่วาเข่าเราเาิไปเอาเดี๋ยวนี้มันแห้งฮะโทรหาพกอันหัวหน้าพกสายกวดเขาแล้วพวกเราพวกพ่อเขาเขาก็ิเบิ้งอยู่ดอกแต่หางเอาเ้วเอาลราิบาน้ที่ได้เร็หึงเลยัวดเบอจวน่ะขึ้นหึงหมได้พอเขาคดี๋ยไปใ่ล้ว Hoặc có... thôi... <laughs> <laughs> <Không>. là mấy ngày ngày Mì nay mắm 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 mắm